ครับ สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นการกรอก คุณลักษณะนะครับ ก็อ่านคิดวิเคราะห์นะครับ อย่างวิดีโอที่ผ่านมาก็จะเป็นการกรอกคะแนนนะครับ กลางภาคปลายภาคนะครับ พี่ๆก็เข้าไปที่โปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรม บัวชมพู เข้าไปเสร็จแล้วครับ เลือกวิชาที่เราต้องการกรอก เมื่อกี้ ผมกรอกวิชานี้ไปนะครับ ผมก็เลือกแล้วก็กดโอเค นะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ ของผมก็เป็น 14/12 นะครับทับ2531นะครับ แล้วก็กด เริ่มต้นนะครับ เมื่อกี้เรากรอกคะแนน หน่วยกลางปลายไปแล้วนะครับ แล้วก็เรากดเครื่องคิดเลขร่วมประมวลผลเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราต้องกรอกคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ ก็คือในหัวข้อที่5นะครับ เราก็กดเข้าไปเลย ในหัวข้อนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 8 ช่องนะครับ ก็จะเป็นช่อง 1 ช่อง 4 นะครับ ช่อง 5 ช่อง 8 นะครับ โดยการกรอกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ช่อง 2 ช่องนี้ 2 ช่องนี้นะครับ ต้องห้ามเป็นเลข0นะครับ ในกรณีที่เป็นนักเรียนที่ติดศูนย์รมศเนี่ยให้ พี่ๆกรอกให้เป็นเลข1นะครับ ทุกช่องนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกลุ่มสาระของเราเนี่ยจะประเมินผลกันให้เด็กได้ 3 เกือบทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับในการกรอกนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่หน้าคุณลักษณะคือส่ง1-4นี้ก่อนนะครับ วิธีการกรอกนะครับ ก็คือพี่ๆไปที่หน้าคน 3 คนนี้ครับ นะครับ กดคลิก1ครั้งครับ แล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับ เมื่อกดเลือกทั้งหมดแล้วนะครับ พี่ๆไปที่เลือกคะแนนหน่วยย่อยนะครับ เพื่อกรอกเลข 3 นะครับ โดยพี่ๆก็จะเห็น QM1 นะครับ QM หมายถึงช่องนี้นะครับ ทั้งช่อง นะครับ QM2 ก็คือช่องนี้ทั้งช่องนะครับ QM3 ก็คือช่องนี้ทั้งช่อง และ QM4 จะมีคือช่องนี้ทั้งช่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องกรอกหน้านี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดยของผมจะกรอก QM1 ก็คือช่องนี้นะครับ ให้ผม หัวข้อนี้ผมให้ 3 หมดเลย ผมก็คลิกที่เลข 3 นะครับ ตรงคะแนนที่ได้นี้ครับ กดเลข 3 นะครับ กดเลข 3 เสร็จปุ๊บ ผมกด จัดเก็บนะครับ มันก็จะโผล่เป็นเลข 3 ทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดตรงนี้เลยครับ ปิด นะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับ แล้วก็เราจะกรอกช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ กดหน้าคน 3 คนเลือกทั้งหมด เมื่อกี้เรากรอก QM1 ใช่ไหมครับ เราก็ไปกรอก QM2 คะแนนที่ได้ก็3นะครับ แล้วก็กด จัดเก็บ แล้วก็ปิด แล้วก็เซฟนะครับ ต่อไปครับ QM3 ครับเราก็เหมือนเดิมครับ กรอกคะแนนที่คนที่เขียวๆปกคลิกเขียวนะครับ ตรงนี้เลือกเป็น QM3 ก็คือช่องนี้นะครับ กดคะแนนที่ได้ไปเลข3กดจัดเก็บนะครับแล้วก็กดปิด กดเซฟ กดโอเค ช่องสุดท้ายครับ Q4 ทำเหมือนเดิมครับ กรอกคะแนนซ้ำ เลือกทั้งหมด นะครับเลือกเป็น QM4 อย่าเผลอไปเลือก QM-1 นี้นะครับ เพราะว่ามันจะผิดนะครับกด QM ตรงนี้นะครับ ก็คะแนน ที่ได้เลข3แล้วก็กด จัดเก็บ เสร็จแล้วปุ๊บกด กลมๆตรงนี้ครับ เสร็จปุ๊บกด เซฟกดโอเค อันนี้หน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ ไปหน้า1หน้า5ถึงหน้า8ครับพี่ก็ต้องคลิกตรงนี้ครับ มันจะเป็นหน้าว่างอยู่นะครับเราก็ใช้วิธีเดียวกันเลยกับ หน้า1ถึง4ครับก็คือกดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำไปอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้พี่ก็ต้องเลื่อนมาให้เป็น QM5 นี้นะครับให้มันดูตัวเลขตรงกันนะ นี่ผมจะ ทำไปอย่างเร็วๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการขั้นตอนเดิมๆนะครับQF8 นี่ครับ เราไปเลข3เมื่อกดครบทั้ง Q1 Q2 Q3 Q4 Q5 ถึง Q8 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สุดท้ายพี่ๆก็ต้องมากด Q แล้วก็เครื่องหมายคำถามอันนี้นะครับ ก็กดไป1ครั้งนะครับมันก็จะรวมคะแนนตรงนี้หมดนะครับรวมคะแนนสุดท้ายที่ช่องสีแดงแล้วก็กดเซฟนะครับ ในกรณีที่พี่ๆอยากจะให้นักเรียนบางคนเนี่ยนะครับได้ไม่ถึง3เนี่ยนะครับ เราก็จะต้อง มาแก้ทีละคนนะครับ ผมแนะนำว่าให้กรอก3ไปทั้งหมดก่อนนะครับแล้วค่อยมาแก้ทีหลังจะง่ายกว่านะครับ โดยสมมติว่าผมจะให้คุณ เด็กวีชื่อวีรพันธ์แก้วเมืองเนี่ยให้ได้ผลรวมตรงนี้เป็น2นะครับ เราจะต้องแก้แต่ละช่องให้เป็น2ให้หมดนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยการแก้หน้าแรกนะครับ วีรพันธ์แก้วเมืองนะครับก็ผมก็คลิกไปเลยแล้วก็พิมพ์เลข2คลิกไปพิมพ์เลข2คลิกไปพิมพ์เลข2คลิกไปพิมพ์เลข2ในหน้านี้เมื่อพิมพ์เลข2ครบทั้ง4อันแล้วนะครับให้พี่ๆกดเซฟก่อนนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเลข 2 ต่อไปครับหน้า 5 ถึง 8 วีรพันธ์ได้ 2 ก็แก้ไขนะครับ โดยดับเบิลคลิกแล้วก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้แก้ตรงนี้ครับ เมื่อเป็น 2 2 หมดปุ๊บ สุดท้ายเลยก็ต้องกด Q เครื่องหมายสงสัยนะครับ มันก็จะผลรวมจะเป็นเลข 2 สมมุติว่าพี่ๆกรอกเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้ว อันนี้โอเคแล้วทุกอย่างนะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดปิดนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น การกรอกคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ วิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ